คำขวัญประจำแขวงของประเทศ LAOS เนี่ยน่าสนใจมากๆเลยครับ มันก็คือของดีประจำจังหวัดนั่นเอง ของดีประจำแขวง ผมว่าสองประเทศในโลกนี้เท่านั้นแหละครับ มีไทยกับ LAOS เท่านั้นที่มีคำขวัญอย่างนี้ สิบแปด แขวงของ LAOS เนี่ยมันคงจะยาวมากเลย เพราะผมอยากจะบอกว่าแต่ละที่เนี่ยคำขวัญนั้นน่ะมันมีอะไรบ้าง วันนี้เราเลยยกตัวอย่างมาสักแขวงนะครับกับคลิปนี้แล้วคลิปหน้าๆเนี่ยเดี๋ยวเราจะค่อยๆบอกกันต่อไปนะครับ สบายดี สวัสดีครับ จะเป็นคำขวัญของไทยหรือ LAOS เนี่ยแทบที่จะไปเที่ยวตามคำขวัญนั้นได้เลยนะครับ มันก็คือของดีประจำจังหวัดนั่นเอง ของดีประจำแขวง ถ้าเกิดว่าเราอะทำความเข้าใจในคำขวัญนั้นๆอะจะได้ไปเที่ยวในแต่ละที่เนี่ยได้อย่างครบจริงๆ ขณะเดียวกันเนี่ยผมเนี่ยได้ไปเที่ยวในแต่ละแขวง พอมาเห็นคำขวัญแล้วเนี่ยเรายังไม่ได้ไปอีกตั้งหลายที่นะ เราไปในที่ที่เขาฮิตกัน เราไปในที่ที่เขาเคยไปกัน แล้วเราก็ไปตามยูทูบเบอร์ไปตามคนที่แนะนำแต่ถ้าเกิดเรามาดูในคำขวัญในแต่ละอันแล้วเนี่ย เรามีความรู้สึกว่า ฮะ มันมีอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ด้วยอ่ะ แล้วเรายังไม่ได้ไปเลยเรายังไม่ได้กินเลย ยังไม่ได้ไปชมเลยในของดีที่อยู่ในคำขวัญนั้นนะ อย่างเช่นนะครับ ผมยกตัวอย่าง อย่างเช่นถ้าเกิดของเมืองไทยนะครับ มันคือ สมมุติผมยกตัวอย่างมาอันหนึ่งก็คือ ของจังหวัดสระบุรีนะครับ อยู่ใกล้ๆกรุงเทพเนี่ยเองนะฮะ จังหวัดเป็นจังหวัดหนึ่งที่อยู่ประมาณสักหนึ่งร้อยสามสิบกิโลเมตรนะครับ มีคำขวัญอยู่ที่ว่า พระพุทธบาทสูงค่า เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ ฐานผลิตอุตสาหกรรม เกษตรล้ำ แหล่งเที่ยว หนึ่งเดียวกะหรี่ปั๊บนมดี ประเพณีตักบาตรดอกไม้งาม เหลืองอลามทุ่งทานตะวัน หรือลั่นเมืองชุมทาง อันนี้คือคำขวัญของไทยนะครับที่หนึ่งจังหวัด แต่คำขวัญของ LAOS ผมว่าคล้ายๆอย่างนี้เลยล่ะ ลองมาดูนะครับว่าคำขวัญของสระบุรีเนี่ยเขาพูดว่าอะไร คือจริงๆแล้วพระพุทธบาทสูงค่าเนี่ยที่จังหวัดสระบุรีเนี่ยมีพระพุทธบาทองค์ใหญ่มากๆเลยนะครับ และเป็นพระพุทธบาทที่ประจำจังหวัด ซึ่งถ้าใครมาที่สระบุรีแล้วเนี่ยต้องมาสักการะบูชานะฮะเนี่ยคนไทยเนี่ยจะคุ้นเคยและรู้จักกันดี เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ก็คือเป็นเขื่อนขนาดใหญ่ที่คนที่จะมาที่นี่ได้จะมาแวะเวียนแล้วก็มาชมเขื่อนขนาดใหญ่ สามารถเดินไปตรงขอบเขื่อนได้นะฮะแล้วก็มาเที่ยวทานอาหารกินปลาแม่น้ำเขื่อนกัน หนึ่งเดียวกะหรี่ปั๊บนมดีคืออะไร เราจะเห็นแบบเป็นคำขวัญที่อาจจะแบบแปลกๆนะฮะ จริงๆแล้วมันคือตอนที่ไปสระบุรีแล้วเนี่ยขากลับเนี่ยทุกคนเนี่ยมีพฤติกรรมอะไรบางอย่างที่คล้ายๆกันก็คือจะซื้อของฝากครับ ของฝากเนี่ยมันจะเกิดขึ้นประมาณสัก สิบถึงยี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ยมีการขายกะหรี่ปั๊บข้างทางครับ ซึ่งแล้วมันอร่อยมากจริงๆ แล้วก็ทุกคนก็จะต้องไปถึงแล้วเนี่ยจะต้องซื้อของฝาก นมดีคืออะไรกะหรี่ปั๊บก็คือเป็นกะหรี่ปั๊บเป็นชิ้นๆนมดีก็คือตรงนั้นเนี่ยที่สระบุรีเนี่ยจะมีฟาร์มโคนมเป็นวัวนมอยู่ค่อนข้างใหญ่พอสมควรและเยอะมากๆด้วย คนที่นั่นก็เลย หมู่บ้านแถวนั้นชุมชนแถวนั้นก็เลยเลี้ยงวัวเพื่อผลิตนมและเอานมเนี่ยส่งฟาร์ม ก็เลยกลายเป็นว่าที่นั่นเนี่ยกะหรี่ปั๊บก็อร่อยนมก็ดีนมก็ดีนะฮะก็เลยเป็นคำคล้องจองที่มันอาจจะแบบ นึกสนุกสนุกทะลึ่งทะลึ่งนิดนึงแต่มันเป็นความเข้าใจและจำง่ายฮะ ประเพณีตักบาตรดอกไม้งามนะครับอันนี้คือประเพณีเป็นประจำทุกปีทุกปีนะครับเหลืองอร่ามทุ่งทานตะวันเพราะตรงนั้นมีทุ่งทานตะวันที่ทำให้ สวยงามนะฮะสีเหลืองตลอดทางเนี่ยนะครับมันเป็นอันหนึ่งที่เป็นยกตัวอย่างของคำขวัญนะครับถ้าเกิดเราไปตามคำขวัญนั้นเนี่ยเราก็คงจะได้ไปและไปกินของดีในแต่ละจังหวัดในแต่ละแขวง วันนี้นะครับสิบแปดแขวงของลาวเนี่ยมันคงจะยาวมากเลยเพราะผมอยากจะบอกว่าแต่ละที่เนี่ยคำขวัญนั้นนะมันมีอะไรบ้าง คลิปนี้แล้วคลิปหน้าๆเนี่ยเดี๋ยวเราจะค่อยๆบอกกันต่อไปนะครับ คำขวัญแขวงแรกนะครับคือคำม่วน คำม่วนดินแดนธรรมชาติ ประวัติศาสตร์วีรชน ต้นกำเนิดลำพยามมหาชัย กินซุปหน่อไม้ แกงไก่ใส่สาร นมัสการพระธาตุศรีโคตบอง เป็นเจ้าของขนมป่าน ประสานปวงประชา เร่งรัดพัฒนาช่วยประชาให้มีสุข เห็นไหมครับ คำขวัญอะไรบางอย่างเนี่ยผมว่ามีสองประเทศเท่านั้นนะที่เราคล้ายกันมากเลยไทยและลาวมีคำคล้องจองมีคำต่อเนื่องแล้วก็บ่งบอกถึงสถานที่เราสองประเทศนี้มีอะไรที่เหมือนกันมากๆครับเราลองมาดูนะครับว่าคำม่วนเนี่ย เขาพูดถึงเรื่องอะไรบ้าง คำม่วนดินแดนธรรมชาติใช่ครับมีภูเขา ป่าไม้มีทัศนียภาพที่สวยงามมากๆคำม่วนผมไปมาแล้วก็ชอบมากๆนะฮะ ประวัติศาสตร์วีรชนอันนี้ ผมไม่ทราบประวัติศาสตร์จริงๆเพราะว่าเราไปแล้วเนี่ยเราได้แต่ท่องเที่ยวเพราะฉะนั้นกัดไปข้างหน้าเนี่ยผมคงจะต้องไปดูว่าประวัติศาสตร์วีรชนคืออะไร ถ้ามีแฟนเพจหรือคนที่รู้ ว่าคืออะไรช่วยเขียนบอกกันด้วยนะครับ ต้นกำเนิดลำพญามหาชัยนั่นคือการฟ้อนลำนะครับเป็นการฟ้อนลำเป็นการละเล่น ของ พื้นบ้านนะฮะเป็นจุดกำเนิดก็คือจะมีแคนมันจะมีกองโทนแล้วก็มีการลำแล้วก็ต่อกลอนนะฮะ เป็นจะเรียกว่าลำมหาชัยเป็นต้นกำเนิดกินซุปหน่อไม้คุ้นเคยครับเราก็กินครับ แกงไก่ใส่สาร แกงไก่ใส่สารเนี่ยอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับอาจจะเป็นแกงไก่ที่แบบว่าเป็นของกิน พื้นพื้นบ้านพื้นถิ่นที่ใส่สารอาจจะเป็นผักหรืออะไรบางอย่างใส่ลงไป อันนี้ เดาขอเดานะครับเพราะว่าเห็นไหมครับว่าคำขวัญในแต่ละอย่างเนี่ย จริงๆเราไปถึงแล้วเราไปเที่ยวเต็มไปหมดเลยอะ เออแต่ว่าไปนากายไปคำม่วนไปตาดไป ผากระต่าย ไปเยอะมากเลยไปท่าฝรั่งแต่แกงไก่ใส่สารคืออะไรเราเพิ่งมาเห็นคำขวัญแล้วเนี่ย คราวหน้าเราต้องไปกินฮะ นมัสการพระศรีโคตบองอันนี้ไปมาแล้วครับแล้วก็ผมว่ามันตรงข้าม พระธาตุนครพนมซึ่งมีอะไรคล้ายๆกันนะฮะซึ่งต่างกันวันก่อนที่ผมบอกว่า พระธาตุศรีโคตบองอยู่ห่างจาก แม่น้ำ แปดร้อยเมตรพระธาตุศรีโคตบองอยู่ห่างจากนครพนมแปดกิโลเมตร และพระธาตุนครพนม อยู่ห่างจากกรุงเทพแปดร้อยกิโลเมตร อันนี้เป็นความบังเอิญหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันแต่แต่มีความรู้สึกว่าเลขมันสวยมากๆเลยครับ เป็นเจ้าของขนมป่าน ขนมป่านเนี่ยจะเป็นคล้ายๆเหมือน ใบป่านนะฮะเอามาตามเอามาบดแล้วก็ไปผสมกับแป้งข้าวเหนียว เอาไปผสมกับแป้งข้าวเหนียวนะครับแล้วก็เอาไปนึ่งข้างในจะเป็นไส้ถั่วอันนี้ผมเคยเห็นแล้วก็ผมก็เคยทานครับมันคล้ายๆขนมเทียนนะแต่ไม่มีความเผ็ดร้อน ซึ่งอร่อยดีฮะ อันนี้ได้ทานมาแล้วอันนี้ไม่แปลกอะฮะเพราะว่าเราคุ้นเคยคล้ายๆขนมต้มบ้านเราคล้ายๆขนมไทยบ้านเราเหมือนกันแต่ก็ใช้วิใช้ วัตถุดิบเนี่ยแต่ละท้องถิ่นกันไป ประสานประสานปวงประชาเร่งรัดพัฒนาช่วยประชาให้มีสุขอันนี้ก็เป็นคำคล้องจองที่สวยงามแล้วก็ทำให้เกิดความสามัคคีพัฒนาแล้วให้ประชาชนเนี่ยเป็นสุข พอเรามองเข้าไปแล้วเนี่ยคำขวัญอันนี้แค่หนึ่งอันเองเนี่ย เราได้ต้อง สามสี่ ที่นะที่เราไปได้แค่ที่เดียวเองอะ อาหารการกินเราได้กินแค่อันเดียวเองอีก สองสาม อันเราไม่ได้กินเลย นะฮะแล้วก็ลำพญามหาชัยเนี่ยเราเพิ่งมารู้ว่ามันเป็นยังไงแล้วเราเข้าไปดูข้อมูลแล้วก็ได้รับรู้ว่าอ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองเห็นไหมครับคำขวัญแค่หนึ่งอันเนี่ยก็ทำให้เปิดโลกแล้วก็เปิดการท่องเที่ยวแล้วทำให้คราวหน้าเนี่ยที่เราจะไปเนี่ยเราจะไปเดินตามคำขวัญนั้นๆนะฮะ อันที่สองครับแขวงสวรรณเขตสวรรณเขตก็คือคำขวัญมีว่าสวรรณเขต พื้นแผ่นดินคำ พระธาตุอิงฮังสถานโบราณสถานโบราณงามสง่า สัตว์โลกไดโนเสาร์ร้อยล้านปีประเพณีวัฒนธรรมล้ำเลิศกำเนิดขับลำสี่จังหวะ ของสวรรณเขตก็ตรงไปตรงมานะฮะก็คือว่าสวรรณเขตพื้นแผ่นดินคำก็คือเป็นแผ่นดินทองคำนะฮะที่ที่ตรงนั้นเนี่ยมีใช่แล้วเพราะว่าที่นั่นมีเหมืองทองคำขนาดใหญ่ฮะที่สวรรณเขตก็เลยกลายเป็นว่าแผ่นดินคำเป็นแผ่นดินของทองคำพระธาตุอิงฮังสถานโบราณสถานโบราณงามสง่าแล้วก็พระธาตุอิงฮังเนี่ยตั้งอยู่ที่บ้านธาตุนะฮะ เมืองไกรสอนพรหมวิหารแล้วก็จะมีทุกปีของเดือนธันวาเนี่ยแหละขึ้นสิบห้าค่ำจะมีการจัดบุญใหญ่นะครับขอเชิญชวนแล้วกันนะฮะกำลังเดือนหน้าเนี่ยแหละขึ้นสิบห้าค่ำขอเชิญพี่น้องชาวลาวชาวไทยที่อยู่สวรรณเขตไป ร่วมบุญใหญ่ที่พระธาตุอิงฮังนะครับสวรรณเขต สัตว์โลกไดโนเสาร์ร้อยล้านปีประเพณีวัฒนธรรมล้ำเลิศกำเนิดขับลำสี่จังหวะ สัตว์โลกไดโนเสาร์ร้อยล้านปีก็คือว่าคล้ายๆเมืองไทยเลยครับเพราะว่าพื้นที่ตรงนั้นน่ะเราใกล้กันเมืองไทยก็จะมีที่ขอนแก่นท่าอุเทน นครพนมตรงกาฬสินธุ์นี่ฮะตรงของที่สวรรณเขตเนี่ยก็จะขุดพบเจอซากไดโนเสาร์เป็นร้อยล้านปีเหมือนกัน แล้วก็ประเพณีวัฒนธรรมกำเนิดขับลำสี่จังหวะ วัฒนธรรมของการร้องเพลงการ ผสมคำดนตรีก็คล้ายๆกับบ้านเราที่เป็นเหมือน รำวงอะไรประมาณนี้นะครับ เรามาได้เรากินเวลานานพอสมควรผมเลยขอเก็บแขวงอื่นๆมีทั้งหมดสิบแปดแขวงแขวงอื่นๆนะเดี๋ยวผมขอทำเป็นคลิปหน้านะครับคราวหน้ามาดูกันครับอีกห้าแขวงข้างหน้าน่าจะเป็นอะไร ขอบอกว่าทุกแขวงนี้น่าสนใจมากๆเลยครับ แล้วเราเรียนรู้แล้วเราไปเที่ยวกันด้วยกันนะครับ คราวหน้าถ้าเกิดเรามีบทความอะไรดีๆเราจะมาแบ่งปันกันนะครับ กับช่อง Thai Lao Together ไปไทยมาลาวไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน สบายดี สวัสดีครับ ไปเที่ยวกันนะน่าสนใจมากๆเลยครับ